มาค่ะมาพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มากินส้มย่ามบ่ายนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง โชคดีหลายๆค่ะ มื้อก่อนไปได้หนวดปลาหมึกมาพร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีแม้นว่ามีอันนี้มีห่อเดียวพร้อมค่ะ มีแม้นว่าไปกู้เธอละละได้มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัน ถือว่าโชคดีค่ะ เหลืออยู่ห่อหนึ่งค่ะเหลืออยู่แพ็คหนึ่ง ก็เลยได้หนวดปลาหมึกมากินพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมักหลายๆหนวดปลาหมึกนี่ แล้วก็ปลาที่ ปลาที่พาเคยเอ็ดปลาเคสกินนะคะปลาซิวน้อยนะคะ ที่พาเคยเอ็ดปลาจ่อมนะไม่ได้พาไม่ได้กินปลาจ่อมหึงแล้วค่ะ <laughs> ไป ไม่มีเลยค่ะไม่ได้เลย ไปหลายเธอหลายรอบไม่ได้จักเธอค่ะ ก็ได้กินก็ถือว่าโชคดีหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่ไกลพ่อแม่พี่น้อง คือว่า มันก็มีแม้นว่าอดยะแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่คือบ้านเฮานะคะ มันมันมีสะดวกสบายมัน โอ้ยบางเธอจะกินเพนเลยก็ไม่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไปเห็นนี่ดีเจอหลายๆค่ะ แต่ว่า อันสามหนุ่มคอยนี่ย่านหลายๆพ่อแม่พี่น้อง และอีกอย่างหนึ่ง ตีนไก่นะเขาก็ย่านหลายๆอีโอ้ยลำบากพ่อพี่น้องลำบากหลายๆก็อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ <laughs> มีสามีต่างชาติพร้อมลำบากหลายๆก็เรื่องการอยู่การกินนี่โอ้ยเขาย่านพ่อแม่พี่น้อง ลูกผัวก็ย่าน มาค่ะมาบัดนี้ ผ้าละมื้อนี้ละยำปลาหมึกพ่อแม่พี่น้องเหิงแล้วไม่ได้กินยำนวดปลาหมึกค่ะ มาค่ะมา มาแซ่บมานวดนำกันค่ะ โอ้ยดีเจอขนาดพ่อแม่พี่น้องได้นวดปลาหมึกมาค่ะ นวดปลาหมึกค่ะ ปูแป้นก็หากระได้นี่ค่ะ คือว่าไปคู่เธอพี่แม้นว่าละมีคู่เธอค่ะ เขาอาจละเอามาแต่ว่าเรา เอ่อ เอาไม่ทันเขานะคะ หมายถึงว่าโซงที่เราไปซื้อมันมันหมดตลอดค่ะ ได้มาห่อหนึ่งโอ้ยดีใจหลายๆ <laughs> บ้านเฮาน่ะสวรรค์บนดินพี่น้องจะกินเพิ่นเลยก็ได้กิน ดีแต่แท้บ้านเฮานะ เครื่องยำพ่อแม่พี่น้อง เครื่องยำเฮาค่ะ หอม หอมผักซี่เอามาแต่สวนพ่อแม่พี่น้อง ผักซี่เฮาปลูกเองนี่หอมหลายๆพ่อแม่พี่น้อง หอมหลายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นหอมมาแต่สวนค่ะ ผักซี่คือกันค่ะ มาคิดไม่ซื้อเขาผ้าปุมาคิดไม่เคยได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เห็นนี่ซื้อเขาทั้งหมดค่ะมาคิด อันนี้ค่ะกระเทียมสดเอามาแต่สวนค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ มะนาว อันนี้ผักสำหรับยำเฮาค่ะ แล้วอันอันเครื่องปรุงเฮาก็มีน้ำปลากับผงชูรสเท่านั้นค่ะ น้ำปลาค่ะกับผงชูรส ผักงามหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญคือมันหอมค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปลอดสารปลอดภัยค่ะเฮาปลูกเองพ่อแม่พี่น้อง แต่หอมก็หอมก็โอเคค่ะ ถึงแม้เรามีมียาวมีงามคืออยู่ในร้านแต่ว่า คือเว้าค่ะเฮาปลูกเองปลอดสาร ปลอดสารปลอดภัยค่ะ โอเคเรามาลงมือในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ผักชีเป็นเรือที่แปลกหลายๆค่ะ ผักชีที่เราปลูกเองนี่หอมหลายๆพ่อแม่พี่น้องโอ้ลืมมองกล้อง <laughs> การเตอเว้า <laughs> พาจับกล้องไว้นะคะ <laughs> ไม่ได้ตั้งกล้อง ผักชีเราปลูกเองนี่หอมหลายๆพ่อแม่พี่น้อง หอมหอมค่ะ แปลกดีคือกันค่ะ เอ็ดปลาหมึกจักหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลาหมึกนี่เพิ่นนั่นเอาปะเอาะแล้วเรียบร้อยค่ะนะพามาหั่นอันนี้เอาะหั่นให้มันนั่นละสุกง่ายๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอาหารทะเลเฮาละมีต้มเหิงค่ะ ต้มเหิงมันมีแซ่บค่ะเฮาต้องเอ็ดแล้วก็เบิ่งดินเบิ่งทรายพร้อมค่ะ แล้วจะไปล้างอีกเทื่อนึงค่ะนี่เพิ่นเอ็ดมาเรียบร้อยค่ะ เอาปะอ้อแล้วเรียบร้อย โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวท่าเบื้องตอนเอ็ดยำกันเลยค่ะ เดี๋ยวผ้าละ ผ้ากลางและผ้าละไปล้างอีกเทื่อนึงค่ะ ล้างน้ำเปล่าปกตินี่แหละค่ะ ปกติที่ผ้าเพิ่นเอ็ดเพิ่นล้างน้ำเกลือมันจังละมีข้าวว่าซั่น แต่ผ้าเอ็ด แบบง่ายๆค่ะ ล้างน้ำเปล่าธรรมดา เลาะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มายำกันเลยค่ะ ลงมือยำกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นมะขิดกับ กระเทียมค่ะผ้าปั้นไว้ อันนี้ปั้นยากค่ะ ผงชูรสค่ะ ยำยำตำตำขาดผงชูรสไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะผ้ากินรสจัดพ่อแม่พี่น้อง น้ำปลาค่ะ ซื้อสองจองค่ะ กินรสจัดพ่อแม่พี่น้อง น้ำมะนาวค่ะ อืมหอมมะนาวขนาดพ่อแม่พี่น้อง แครอทพ่อแม่พี่น้องพาซื้อแครอทพร้อมค่ะ หอมเออผักซี่ค่ะ หอมเดี๋ยวค่ะ หอมโบ อันนี้หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นกระเทียมสดพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมสดเอามาจากสวนค่ะ กินโหดพ่อแม่พี่น้อง อืม หอมขนาดค่ะ หอมขนาดพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ หอมหอมค่ะ เสื้อปลาหมึกพ่อแม่พี่น้อง เสื้อปลาหมึกที่โละไว้ค่ะ อืมหอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตะอีกแล้วค่ะ น้ำลายแตะอีกแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ได้แล้วเลยน้ำลายแตะแล้วค่ะทางนี้ อืมพ่อแม่พี่น้อง เป็นอันนี้ละได้กินแบบนี้ได้แห้งได้แห้งพ่อแม่พี่น้องพานะ อืมน้ำลายแตกจวกพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาเด้อบัดนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ยำง่ายๆสไตล์แม่ผ้าพ่อแม่พี่น้อง อืม หอมครับทิพย์ครับแดนค่ะ ปาด ซีมึงดูซีมึงดูซีมึงก่อน ซีมึงสักก่อนค่ะ ปาดปาดปาด อืม โอ้ยน้ำลายแตะพ่อแม่พี่น้องพายำเสียงดังเด้อ แซ่บหลายๆค่ะอืม รสชาติกลมกล่อม แซ่บคักแซ่บเนาะ โอ้ <laughs> ปลาหมึกดองลง ดองลงเอาจัดจานแล้วกัน โอ้ยได้จานต้องใหญ่พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อบาดนี้ แซ่บคักหลายๆค่ะ รสชาติทึปะทึเจอขนาดค่ะ มาค่ะมาพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มากินส้มยำใบน้ำกันค่ะ ยำปลาหมึกค่ะพ่อแม่พี่น้องยำหนวดหมึกค่ะ โอ้ยน้ำลายแตะน้ำลายแตน อยู่ไกลบ้านไกลเมืองแห้ง พลึกพี่ล้ำพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หากินยากค่ะ <laughs> มาค่ะมาบาดนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ